ตอนที่รู้สึกที่มันถามถามอายุรู้สึกตึงหยิแล้วแล้วมาถามน้าเคยตายไหมนี่รู้เลยโดนเลย
หรือไง
มันดึงแจแจไม่อยู่แจอยู่ที่มันก่อนแจมันล่วงอยู่กลางทางตอนนี้ทะเลาะต่อยกันแหละเนี่ยมันกอดอย่างนี้ไว้นะอาชีพข้าวหมูน้าน้าเคยตายไหม
อ๋อมันดึงกุญแจอ๋อ อ๋อ
นั่นคือนั่งที่วินเนี่ยแหละ
อืม
แล้วเขามายังไงพ่อ
เขาก็เดินมา
อืม
มาเดินมาแล้วแบบก็มาเรียกรถ
อืม
อืม
น้าไปโชว์ผมหน่อยบอกไปไหน ไปบ้านล่างซอยหนึ่ง
บ้านล่างซอยหนึ่ง
บ้านล่างซอยหนึ่งบ้านล่างซอยหนึ่งแต่ที่ที่ไปก่อเหตุมันเลยไปตั้งไกลเนี่ย
อ่าเข้าไป โอ้ยเลยไปเกือบถึงบ้านช้างอ่ะ
ไปดับเพลิงเออบ้านช้างอืม
อืม
ก็บอกเดี๋ยว น้ารอรีบแป๊บแล้วเดี๋ยวเข้าไปเอาตังค์ก่อน
อืม
เดี๋ยวตังค์จากพี่ชายมาให้
ครับพ่อ
ตรงไหนอะตรงที่จุดที่จอดอะ
ไอ้จุดที่จอดอะตรงหน้าประตูตัวอพาร์ตเมนต์เลยนะ
ตรง
มันเดินเข้าไปสักพักใหญ่ๆมันก็เดินออกมา
อืม
อืม
บอกมันเข้าไปบอกไม่เจอใครสักคนเลยนะงั้นไปส่งผมที่
อืม
หมู่บ้านช้าง
อืม จุดแรกที่นี่คือบ้านร้างซอยหนึ่งเหรอ
หมู่บ้านช้าง อ่าอันนี้อันนี้ยังไม่เท่าไหร่
อืม
อืม
แต่บอกไปส่งหมู่บ้านช้างไปตั้งบ้าน
ครับพ่อ
ไปถึงยังไม่ถึงหมู่บ้านถึงกลางตรงนั้นเลย มันนั่นนี่มันถามเลยมันล็อกไปเอะใจเลย
อืม
ผมเห็นนะมันมัน ถอดมามันจี้หลัง
อืม
เป็นอะไร
เป็นไม้ไอ้ตอนแรกไม่รู้เป็นไม้อะไรหรอกใช่ไหม
เป็นไม้ อืมครับพ่อ
ของคนขับรถอ่ะ
อืม
จะรีรถกลับเลยมันล็อกมันถอดกุญแจออกเลยเนี่ยแจคันนี้
อืม
อืม
พ่อรอดมาได้ยังไงนะมันทำไงต่อ
สู้เลย
มันเอาไม้ขวางพ่อเหรอ
ไม้สู้ล็อกเลยเขาจะ
แล้วแผงนี้ได้มายังไงอะแผงนี้ได้มายังไง
ปั้มมันเลย อันนี้รอบสองตอนแรกก็วิ่งไปแล้ววิ่งปั๊บมัน วิ่งกลับมามันล้วงมาอีกมันโผล่มาเลย
อ๋อไม้กระทุ้ง
หลบอ่าหลบ
อ๋อ
อ๋อหมายถึงว่าตอนนั้นปุ๊บแล้ว
หลบไปสวนเลย
จอดตอนจอดรถอ่ะ
อ่า
พ่อดึงกุญแจแล้วพ่อก็วิ่ง หรือไง
มันดึงแจแจไม่อยู่แจอยู่ที่มัน
อ๋อมันดึงกุญแจอ๋อ อ๋อ
แล้วสรุปแล้วได้มันโยนกุญแจทิ้งเหรอ
รู้เลย เรารู้สึกตัวเลยตอนที่รู้สึกที่มันถาม ถามอายุรู้สึกตึงหยิแล้ว แล้วมาถาม น้าเคยตายไหม
อืม
นี่รู้เลยโดนเลย นึกถึงจะจอดจะเลี้ยวรถกลับ
อืม
มันมาดึงกระเป๋า ล็อกคอดึงกระเป๋าเป๋าสะพาย น้ามีอะไรมาผมให้หมดเลยไม้ให้ผมหมดเลย ผมหันไปมองมันไม่ใช่มีด เป็นไม้ไม้ผมก็ล็อกเลย ล็อกก็สู้กันเลยเราดูตังเลย
แค่นั่ง นั่งวินไปแล้วก็ แล้วผมจะลงสี่สี่แล้วหนึ่ง
อืม
ถามบ้านล่าง
ไปหาใครซื้อหนึ่ง
ไปหารุ่นพี่ครับ
ชื่ออะไร
ที่โจครับ
โจ ไปเอาอะไรเอาตังค์
เปล่าตังค์ไม่ได้เอา
ไม่ไม่ไปเอากับโจหรือเปล่า
อะไรนะ
ไปเอาตังค์กับโจไปหาโจทำไม
ผมไปนั่งเล่น ครับ
แล้วทำไมเลยไปนู่นอ่ะ
ไม่รู้ว่าวินเขาขับเลย ผมมี แล้วคนคนแถวบ้านบ้าน ละแวกนั้นก็ไอ้นี่นะเว้ย เขาก็ออกมาห้าม ก็มีเรื่องเรื่องกัน
แล้วแล้วไม้ ไม้เราเอามาจากไหน ไม้เล็กอ่ะ
ข้างทาง
นะ ไปหยิบมาตอนไหนอะ
ก็เขาจอดรถปุ๊บลุงเขาลงลงปุ๊บ ผมก็ลงลงปุ๊บผมก็หยิบ อืม
ตอนนี้ที่บ้านมีใครอยู่ไหม
ไม่มีครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ